สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูน้องแมวดูนกค่ะ ดูเพื่อนบ้านอยู่ข้างหน้าต่างค่ะนี่ค่ะ น่ารักน่าดูเลยค่ะ
ตายมันตายกลางทางเลยเลยบอกว่ายายอะเอาไปอาบน้ำหมด ใจขาดกลางทางแล้ว เออ ให้มันมีศักดิ์ศรีนะแม่จะว่าบ่อาบน้ำ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ดูน้องแมวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะนี่ค่ะห้าตัว พี่ทองกราวพี่ เสือทอง พี่ทองกราวน้องเสือทอง น้องหมีทอง คุณแม่ทองเทาพี่ทองสี่พันค่ะ ห้าตัวค่ะนี่ค่ะ อยู่ข้างหน้าต่าง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ทำอะไรกันคะ ดูน้องหมีค่ะ น้องหมีทำอะไรลูก พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ